สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาดูค้างบวบของเราอีกเช่นเคยเนาะ นะตอนนี้บวบของเราก็ขึ้นค้างเป็นลูกแล้วเนาะเพื่อนๆ เป็นลูกแล้วนะคะ นะตอนนี้บวบของเรา ปลูกยากเหมือนกันนะ ปีนี้นะคะ เป็นลูกละเนาะ มีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่เดี๋ยววันนี้จะมาดูวิธีทำให้บวบของเราตรงนะคะ ลูกสวย บวบตรงลูกสวยไม่คดงอนะคะ เดี๋ยวลองมาดูเนาะนี่ เดี๋ยวลองมาดูนะ จะไม่กล้าจับนะ ไม่อยากจะจับเลยกลัว กลัวมันหลุดกลัวมันหักนะเพื่อนๆลองมาดูนี่อะไร อันนี้เป็นน้ำนะคะ น้ำ แล้วอันนี้ใช้เชือกมัด มัดบวบของเราตั้งแต่เล็กๆนะคะ ดัดให้ตรง โอ้โห เอาแค่ไม่ต้องหนักเท่าไหร่นะเพื่อนๆเอาแค่ว่าพออยู่ได้นะ โอ้เดี๋ยวมาดูนะ เพื่อนๆลองมาดู นี่ วิธีทำให้บวบตรง น้ำไม่ต้องมากเท่าไหร่นะคะ ถ้ามากไปเดี๋ยวหักนะ เอาแค่ว่าอยู่ได้ นะจะทำให้บวบของเราตรงนะคะ เพื่อนๆเนาะ นี่ที่แขวนอยู่อย่างเงี้ยมันคืออะไรน่าสนใจ ใส่น้ำลงไปเลย แล้วก็มัดบวบนะคะ แต่ถ้าหนักเกินเป็นไงคะ คุณผู้ชม หนักเกินก็บวบแล้วก็หัก นะเพราะฉะนั้นไม่ต้องหนักเท่าไหร่แค่พออยู่ได้โอ้โห ดูลูกนี้ทีนี้ทำท่านะ ทำท่าจะงอนะเพื่อนๆแต่ตอนนี้เนี่ยโอ้โหไม่งอละเห็นไหม วิธีทำให้บวบของเราตรงลูกสวย นี่ เดี๋ยวเราก็ต้องตัดใบออกบ้างนะคะ ตัดใบออกนี่เอาใบออก ใบมันเยอะเกินก็ต้องเอาออกนะคะ เพื่อนๆลองมาดู ตัดใบออกบ้าง โอ้ลูกนี้ลูกนี้ ลูกนี้ก็ทำให้มันตรง นี่ เอาน้ำใส่ขวดลงไปเลยนะคะ เพื่อนๆ ใส่ขวดลงไปแค่พอไม่ต้องเต็มขวดนะคะ สัก1 ใน 3 1 ใน 3ก็พอแล้วแขวนตรงรูปบวบอย่างนี้เลย ใช้เชือกแขวนนี้ ในบวบของเราก็จะตรงสวยนะคะ เพื่อนๆลองมาดู โอ้โห
ไปเหยียบผักบุ้งแม่ครับ
ไหน มาดูลูกนี้เฮ้อนี่น้ำไม่ต้องมากเท่าไหร่ ลูกนี้ทั้งครั้งแรกก็งออยู่นะเพื่อนๆเนาะ เราต้องใส่ช่วงเล็กๆเลยทำให้บวบเรายาว ลูกสวยไม่งอ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ แขวนอยู่งี้แหละโอ้โห ต้นนี้หลายลูกเลย ต้นนี้หลายลูกอู้ยาวสวยเลยเพื่อนๆลองมาดู ไม่มีคดงอเลย นี่ ไม่คดเลย ใส่น้ำลงไป ใส่น้ำลงไปเนี่ยเห็นไหมคะน้ำไม่ต้องมากเท่าไหร่ ไม่ต้องมากนะคะเพื่อนๆ โอ้บวบเราสวยจังเลย ลูกตรงสวยเลยเดะเลย เดี๋ยวมาดูด้านนี้ก่อน นี่อีกลูกนึง ต้นนี้มี3ลูก3ลูกเนี่ยตรงสวยไหมคะสวยเลยเนาะ โอ้โหเดี๋ยวมาดู นี่นะคะบวบเราก็เริ่มติดลูกนะคะ ดูลูกนี้ก่อนลูกนี้ที่ไม่ใส่ ลูกนี้ไม่ได้ใส่ถ่วงนะคะไม่ได้ ก็จะงออย่างเงี้ยเห็นไหม งอแบบเนี้ย นะแต่ลูกนี้เราเอาน้ำถ่วงไว้น้ำใส่ขวด น้ำใส่ขวดแล้วแขวนไว้แบบนี้ ลูกมันก็จะสวยนะคะเพื่อนๆเนาะ ลูกก็สวย โอ้ นี่นะคะ บวบของเรา วิธีทำให้บวบสวยลูกสวยตรง นี่ เดี๋ยวเรามาดู โอ้อันนี้ก็แขวนมาตั้งแต่เล็กๆเลย แขวนไว้เลย แขวนไว้ โอ้ลูกนี้ก็แขวนไว้นะคะเพื่อนๆลองมาดู เนี่ย ไม่ยากเลยบวบสวยนะคะ นี่ สวย เดี๋ยวลองมาดูก่อนมาดูตรงไหนอีก มาดูตรงไหนอีกโอ้โหบวบกำลังสวยเลยนะคะเพื่อนๆบวบตอนนี้ถ้าออกใหม่เนี่ยก็จะราคาก็จะดีนะ ราคาก็จะดีนะคะเพื่อนๆลองมาดู ยอดสวยเลย ยอดบวบขึ้นค้างสวย โอ้โหนี่ก็สวยตรงเดะเลย ตรงเดะเลยนี่น้ำแขวนไว้นะคะใส่ขวดแขวนไว้ ดูนะคะลูกนี้ไม่ได้แขวนนะคะก็จะงอแบบนี้เลย วิธีทำให้บวบสวย ตรงสวยไม่งอ เห็นไหมคะเราไม่ได้ใส่นั่นก็จะทำให้บวบงออย่างนี้เลย เพราะฉะนั้นเราต้องหาอะไรมาถ่วงให้เขา ถ่วงให้เขานะคะ กำลังเป็นดอกสวยเลยนะคะเพื่อนๆ บวบสวยเลย สวยงามจริงๆ ดูค้างบวบของเราก็สวยนะคะ ใบไหนเยอะๆแล้วก็ตัดใบออกนะคะเพื่อนๆ ตัดใบออกบ้างอย่าให้ใบมันเยอะ นี่ สวยงามมากๆเลย สวยงามจริงๆ ช่วงนี้ช่วงหน้าฝนแล้วนะคะ ฝนตกลงมาพืช ผักสวยงาม นะคะ วันนี้พี่กันตรีก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ